สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปเล่นกันที่ห้องเซ็กซี่บาคาร่านะคะ เซ็กซี่บาคาร่านะ เดี๋ยวไปกันที่ห้องสามนะคะ ไปกันที่ห้องสาม ไปกันที่ เอ้า ห้องสองเหรอ ไปกันที่ห้องสองเลยนะคะวันนี้ เดี๋ยวไม้นี้เราดูก่อนนะคะ ไม้นี้เราดูนะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นไม้ละ ห้าพัน นะคะ มาเล่นไม้ละ ห้าพัน บาทนะคะ ใครอยากเล่นอยากตามนะคะ แอท ซี บี แปดแปด มาได้เลยนะคะ แอท ซี บี แปดแปด มาได้เลยนะ อ่ะ ไม้นี้ไม่ได้ลงนะคะ น้ำเงินกินไปนะ ไม้แรก ไม้แรกขอลงไปที่แดง ห้าพัน บาทค่ะ ขอลงไปที่แดง ห้าพัน บาทนะคะ ไม้แรก ไม้แรกลงแดง ห้าพัน บาทค่ะ อ่ะ ปรับเบ็ดแป๊บหนึ่งนะ ไม้แรกลงแดงนะคะ ห้าพัน บาท ใครอยากเล่นอยากตามนะคะ แอท ซี บี แปดแปด มาได้เลยนะคะ แอท ซี บี แปดแปด มาได้เลยนะ จะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะคะ จะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะ มีสูตรให้พร้อมกลุ่มนำเล่นนะคะ มีสูตรให้พร้อมกลุ่มนำเล่นเลยนะคะ อ่ะ น้ำเงินหก แดงหก ไม้นี้เสมอนะคะ ไม้แรกเสมอนะ อ่ะ ไม้ที่สองขอลงไปที่แดง ห้าพัน บาทค่ะ ลงแดง ห้าพัน บาทนะคะ ไม้ที่สอง ไม้ที่สองลงแดง ห้าพัน บาทค่ะ ใครอยากบวกอยากตามนะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะ แอท ซี บี แปดแปด นะคะ แอท ซี บี แปดแปด นะ จะมีคนตอบอยู่นะคะ จะมีแอดมินรอตอบอยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะหากำไรไปได้เท่าไหร่นะคะ อ่ะ น้ำเงินศูนย์แดงก็ศูนย์นะคะ ตอนนี้ อ่ะ น้ำเงินศูนย์แต้ม ถ้าเราจั่วอะไรก็กินนะตอนนี้ โอเค กินมาแล้วนะคะ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ กินมาแล้วนะคะ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ตอนนี้ ไม้ต่อไปขอลงไปที่แดง ห้าพัน บาทค่ะ ลงไปที่แดง ห้าพัน บาทนะคะ ไม้ต่อไป ไม้ต่อไปลงแดง ห้าพัน บาทค่ะ ใครอยากเล่นอยากตามนะคะ แอท ซี บี แปดแปด มาได้เลยนะคะ แอท ซี บี แปดแปด มาได้เลยนะ สมัครสมาชิกขั้นต่ำแค่ สามร้อย บาทนะคะ สมัคร สามร้อย ต่อไปฝากได้รอบละร้อยก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูไม้นี้นะคะ ว่าเราจะบวกไหม ไม้นี้น้ำเงินเจ็ดค่ะ อ่ะ เราไม่มีแต้มนะคะ โอ้โห ไม่ทันค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม้ต่อไป ไม้ต่อไปขอลงไปที่ ขอลงไปที่แดงอีก ห้าพัน บาทค่ะ ขอลงไปที่แดงอีก ห้าพัน บาทนะคะ ขอลงไปที่แดง ห้าพัน บาทนะคะ วันนี้จะมาหากำไรสัก สองพัน บาท เอ้ย สองหมื่น บาทนะคะ สองหมื่น บาทนะ หากำไร สองหมื่น บาทนะคะ อันนี้เล่นตาละ ห้าพัน นะคะ ไม้ไหนมั่นใจค่อยลงหนักนะคะ ไม้ไหนมั่นใจค่อยลงหนักนะ อ่ะ น้ำเงินสี่แต้มค่ะ อ่ะ แดงห้าแต้มค่ะ เรียบร้อยเรากินมาแล้วนะคะ กินมาแล้วนะ อีก สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ กินมาอีกแล้ว สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไม้ต่อไป ไม้ต่อไปขอลงแดงที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ขอลงแดงที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ไม้นี้มั่นใจ ลงแดงนะคะ หมื่นหนึ่งนะคะ ไม้นี้ ไม้นี้ลงแดง หนึ่งหมื่น นะคะ เพราะมั่นใจนะคะ ไม้นี้ ใครอยากเล่นอยากตามนะคะ แอท ซี บี แปดแปด มาได้เลยนะ แอท ซี บี แปดแปด มาได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะ ถอนง่าย จ่ายง่ายนะคะ มีสูตรให้นะคะ สูตรจะเป็น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าใครอยากได้นะ สูตรแจกฟรีนะ อ่ะ ไม้นี้เราบวกมาอีกแล้วนะคะ ไม้นี้เราบวกมาอีกแล้วนะ ไม้สุดท้ายของเราขอลงไปที่น้ำเงินนะคะ ขอลงไปที่น้ำเงิน ขอลงไปที่น้ำเงิน ห้าพัน บาทค่ะ ขอลงไปที่น้ำเงิน ห้าพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากำไรตอน ตอนนี้เรากำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ กำไรเราอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กำไรเราอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ กำไรเราอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะบวกเท่าไหร่นะคะ ว่าวันนี้เราจะบวกเท่าไหร่นะ ไม้สุดท้ายของเรานะคะ ไม้สุดท้ายของเรานะ อ่ะ ของเราเจ็ดแต้มนะคะ อ่ะ กินมาแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ กำไรอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีจ้า